สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไป ที่ชายหาดนะคะ ไปดูว่าจะมีคะน้าทะเลอยู่อีกหรือเปล่านะจ๊ะ เราไปชมบรรยากาศชายหาดกันเลยค่ะ แล้วก็ดูคะน้าทะเลด้วยกัน ไปด้วยกันกับติ๊กเลยจ้า ถึงแล้วจ้า นี่แหละค่ะก็เป็นบรรยากาศท้องทะเลในวันนี้นะคะ ของเดือนสิงหาคมค่ะ ปฏิก็เดินมานะคะ เดินมาเจอแล้วค่ะ เดินมาเจอแล้วจ้าเพื่อนๆนี่ ยังมีอยู่นะคะ คะน้าทะเล แถม ผักโขมอีกต่างหากนะคะ <laughs> ผักโขมทะเล นี่จ้ะ คะน้าทะเล บนโขดหินนะคะ <laughs> ยังสวยอยู่นะคะ แต่ติ๊กยังไม่กล้าลงไป <laughs> ยังไม่กล้าลงไปดูนะคะ แต่ก็จะเห็นอยู่นะคะ ก็จะมี อีก ต้นหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้น เราเดินไปดูด้วยกันเลยจ้ะ <laughs> หญ้าขึ้นสูงมากเลยจ้ะ เลยไม่รู้ว่า เป็น ดินหรือเป็นโขดหินนะคะ <laughs> หญ้าแห้ง นี่ละจ้าเห็นแล้วอุ้ยสวยอยู่จ้ะ ถ้าเดิน เหมือนจะเป็นโขดหินเลยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ต้องเดินระวังนะคะ อุ้ยสวย เหมือนจะเป็นโขดหิน <laughs> อุ้ยสวยมากเลยจ้ะ <laughs> เนี่ยจ้ะคะน้าทะเลของเดือนสิงหาคม ใบยังสวยอยู่ ติ๊กส่องดูแล้ว ก็น่าจะมีอยู่จะใบสองใบยอดอ่อน แต่มันต้องลง <laughs> ต้องกระโดดลงหิน <laughs> ต้องกระโดดลงไปดู เราขอยืนดูแค่นี้ก่อนเนาะไม่ได้เก็บต้นนี้ <laughs> ยังมีอยู่เรื่อยๆยังมีอยู่อีกเรื่อยๆเลยจ้ะตามทาง เราไปดูต้นต่อไปกันเลยจ้าว่าจะพอเก็บได้ไหม <laughs> หญ้ามันขึ้นเลย หญ้ามันขึ้นสูงเลยกลัวจะลงไปผิด เดี๋ยวจะตก <laughs> นี่จ้ะเขาเป็นอากาศช่วงหน้าร้อนของประเทศเดนมาร์กนะจ๊ะ เดือนสิงหาคม เห็นแล้วจ้ะ หญ้าสูงมากเลยจ้ะ โอ้นี่ก็อยู่ต่ำ <laughs> เหมือนเดิม โอ้แต่ลงไปได้อยู่ นี่ อีกหนึ่งต้นจ้ะ ยังไม่ดอกแก่แล้วนะ อืม ลองลงไปดูสิ นี่ละจ้า มาดูผักโหมทะเล แก่หมดแล้วเพื่อนๆ นี่ละจ้ะ คะน้าทะเล ของเดือนสิงหาคมเพื่อนๆ อุ้ยมีใบอ่อนอยู่จ้ะ นี่ เพื่อนๆ มีเยอะหลอดให้เราเก็บอยู่จ้า นี่ ไม่เยอะนะคะโอ้ยทางนู้นก็แก่แล้ว ได้หนึ่งใบต้นนี้ <laughs> แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งด้านนู้น เราเดินไปดูกันต่อเลยจ้าเพื่อนๆว่าจะมีอีกไหม เราเดินไปกันต่อเลยจ้าอุ้ย <laughs> ไม่รู้บ้านตากอากาศหรือเปล่า หลังเล็กๆ ห้องเล็กๆน่าจะใช่นะคะ เราเดินไปกันต่อเลยจ้านี่แหละค่ะเขาเป็นบรรยากาศทางเดินนะคะ เลียบชายหาด <laughs> ไม่ใช่ ไม่มีชายหาดนะคะ มีแต่โขดหินตรงนี้ <laughs> มีโต๊ะให้นั่ง แวะพักผ่อนด้วยจ้ะ มานั่ง เราเดินไปกันเลยจ้าเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็จะเป็นโต๊ะม้านั่ง <laughs> อุ้ย มีทางเหมือนทางคนเดินลง เราดูซิว่า <laughs> มีอะไรให้ดูหรือเปล่าแถวนี้ <laughs> ส่วนมาก ส่วนมากคนจะมาตกปลานะคะ ไม่มีนะคะ อุ้ยมีอยู่กอหนึ่งฝั่งนู้น คะน้าทะเล แต่เราไม่เดินไปดูนะคะ เราขอไปดูข้างหน้า นี่แหละค่ะ บรรยากาศ ท้องทะเลที่เดนมาร์ก เราเดินไปกันต่อเลยจ้า ขึ้นไปเดินด้านบนนะคะ จะเดินง่าย นี่แหละค่ะ ไปกันต่อเลยจ้ะ ค่ะ ก็เริ่มเห็น กอคะน้าแล้วนะคะ กอคะน้าทะเล เราไปดู กันเลยจ้า อือหือ <laughs> หญ้าสูงมากเลยจ้ะ อือหือ นี่แหละค่ะ คะน้าทะเล <laughs> เมล็ดแก่แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ <laughs> นี่จ้า ต้นนี้ยังอ่อนอยู่จ้ะต้นนี้ อุ้ยสวย <laughs> สวยจ้ะต้นนี้ ใบยังอ่อนอยู่เลยจ้ะเพื่อนๆต้นนี้ เราไปดูซิว่าจะมีไหม มีใบอ่อนไหมเอ่ย ใบมันจะแก่แล้วจ้ะเพื่อนๆต้นนี้ แล้วก็มีต้นอยู่ต้นข้างๆกันจ้ะ อีกหนึ่งต้น อือหือ ต้นนี้ใบใหญ่มากเลยจ้ะเพื่อนๆ มีหรือเปล่าเนาะดูใบ ดูใบคะน้าทะเลนะคะ <laughs> <laughs> ยังไม่มีดอกแต่แก่แล้วจ้ะ อุ้ยนี่นี่เพื่อนๆใบเดียวด้วยนี่คะน้าทะเลนี่ <laughs> ใบเดียว ใบ ใบใหญ่กว่าหน้าคนอีกนะ <laughs> ไม่มีเหมือนกันจ้ะ แต่ติ๊กสังเกตเห็น <laughs> มีเป็นทางจากคะน้าทะเล เราค่อยไปดูทีละต้นเนาะ จ้ะ เรามาดูต้นนี้กัน ว่ามีไหมอุ้ยต้นก็ใหญ่ต้นนี้ ต้นใหญ่ๆพี่น้องเลย <laughs> มีหรือเปล่า โอ้ยนี่ นี่จ้ะ ใบคะน้าทะเล ใบใหญ่มากๆเลยจ้ะ นี่จ้ะมีอยู่จ้ะ มีอยู่จ้า ใบอ่อนยอดอ่อนเพื่อนๆ อืม นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะ ใบอ่อนๆ มีอยู่ต้นนี้ <laughs> สวยงามมากเลยจ้ะ เมล็ดก็แก่แล้วตอนนี้ <laughs> เราไป ดูต้นต่อไปกันเลยจ้ะ นี่ละจ้ะ ตามทางมีตลอดเลยจ้ะเพื่อนๆ ไปดูกันเลยจ้ะ ก็จะเป็นต้นดอกเออ กุหลาบป่านะคะ กุหลาบป่า กุหลาบทะเล ก็ออกเม็ดละ <laughs> สวยงาม อืม อืม ตรงนั้น กลางโขดหินเลยจ้ะ อุ้ยผักขยงก็มีเพื่อนๆ อุ้ยยังงามอยู่เลยผักขยง นี่จ้ะ ต้นขยงอ่อนๆก็ยังมีอยู่จ้ะ อุ้ยงามเพื่อนๆเลย <laughs> แต่มันอยู่ในซอกหิน อุ้ยนี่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  <laughs> นี่ โอ้ยต้นนี้ก็งามคะน้าทะเลพี่น้องเลย นั่น <laughs> แต่ต้อง <laughs> กระโดดลงไป <laughs> กับก้อนหินนะ <laughs> ที่ขอผ่านไปก่อนนะคะ <laughs> มีอีกเยอะแยะเลยจ้ะ เราไปดูอีก หนึ่งต้นกันเลยจ้า ต้นนี้ นี่ โอ้โห ดูต้นนี้ แม่เจ้า โอ้โห เมล็ด เมล็ดของคะน้าทะเลเพื่อนๆเลย โอ้ย ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็แก่แล้วเพื่อนๆ ไม่มีใบ อ่อนเลยจ้ะ มองเห็นเลย ก็เป็นผักเนาะ ผักจากธรรมชาตินะคะ ให้เราได้เก็บกิน แต่ถ้ากินดิบก็แนะนำไม่ให้กินเยอะนะคะ แต่ถ้าต้มสุกก็จะกินได้อยู่จ้ะ พอกินได้เยอะอยู่ ดูสิ ขึ้นตามซอกหิน เพื่อนๆเลย อุ้ยผักขยงก็มี สะออน นี่มีหรือเปล่าเนาะ เหมือนจะมีนี่ เพื่อนๆเนี่ยอ่อนอยู่เลยนี่ นี่ ใบยังอ่อนอยู่เลยจ้ะ นี่ ต้นนี้ ใบยังอ่อนอยู่จ้ะ นี่ ต้นนี้สวยนะคะ แต่น่าจะไม่มีใบอ่อนแล้ว <laughs> อยู่บนโขดหินนะจ๊ะ ทะเลของที่นี่ นี่จ้ะเพื่อนๆ ผักขยง โอ้ย เป็นตาหน่าเก็บแท้ <laughs> นี่ มันอ่อนไหม โอ้ย ยังดูอ่อนอยู่เลย นี่จ้ะ นี่ ผักขยง ของเดนมาร์ก เก็บเก็บเก็บพี่น้อง ถ้าอ่อนมันจะอร่อย เหมือนกินแตงกวาเลนเลยจ้ะ นี่ อุ้ยผักขยงเดือนสิงหาก็ยังมี เพื่อนๆเลย <laughs> อืม อ่อนอ่อน อืม เอาพอไปสักกำหนึ่ง พอได้กินเล่น นี่จ้ะ ได้สักกำมือหนึ่ง ได้แล้ว ผักขยง นี่ เราเดินไปดูต้นต่อไปกันเลยจ้า บรรยากาศ ธรรมชาติ ที่เดนมาร์ก โอ้ย ใบอ่อนก็ยังมีอยู่จ้ะต้นนี้ โอ้ย เป็นทางเลยพี่น้องเลย นี่ ดูสิว่า มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย นั่น ป๊าดพี่น้องเอ้ย งามงามงาม โอ้ย ต้นนี้ก็งามพี่น้อง ต้นนั้นก็งาม <laughs> โอ้ย <laughs> บรรยากาศ เราลงไปดูกันจ้ะ <laughs> อุ้ยงามพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ใบอ่อนมีอยู่ พี่น้อง นี่จ้ะ ได้สามใบก็เอาต้นนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ปีนหินเด้อพี่น้องนี่ เห็นแล้วพี่น้องดูเถอะ โอ้ยใบอ่อนๆตรงนี้ พี่น้องเอ้ย อืม นี่จ้ะ นี่นี่นี่พี่น้อง โอ้ยนั่นก็มี พี่น้องเอ้ย <laughs> เรามาดูต้นนี้กันสิ ว่ามีไหม อาจจะช้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดิน โอ้ยมีอยู่จ้ะนี่นี่นี่ นี่ อ่อนพี่น้องเอ้ยอย่างนี้ ยอดอ่อน เอา อืม โอ้ย ดูต้นนู่นสิ อยู่ในหลืบหินเลยจ้ะพี่น้อง เราไปเก็บต้นต่อไปกันจ้ะ โอ้ยงามพี่น้องเลยบรรยากาศ อากาศก็ดีดี นี่แหละจ้ะ เดินไป กันเรื่อยๆพี่น้องเลย นะ จะเห็น เยอะแยะเลยจ้ะ เต็มข้างทางเลยพี่น้องเลย ดูต้นนี้ <laughs> มีไหมเนาะ <laughs> มีแต่ใบใหญ่พี่น้องเลย ใบอ่อนไม่มีจ้ะดูแล้ว ดูแล้วไม่มีใบอ่อนเราก็ไม่เอา เอาที่มันกินได้เนาะ พี่น้อง ต้นนี้ก็สวย โอ้ยนี่ สวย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  เห็นใบอ่อนนี่ <laughs> ไม่กล้า นี่พี่น้องเอ้ยใบอ่อนอยู่ จะเด็ดไม่ได้ <laughs> มันกระโดดลง ไปกับก้อนหินพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ มาดูต้นนี้กันนี่ ป๊าดพี่น้องเอ้ย งามแท้ต้นนี้ งามจริงๆพี่น้องเลย น้าทะเลเดือนสิงหาคม มีไหมเนาะใบอ่อนต้นนี้พี่น้อง ป๊าด <laughs> งามคักงามแน่พี่น้องเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูใบมันพอพี่น้องเลย <laughs> ใบใหญ่ใหญ่ สะออนความงามของธรรมชาตินะของคะน้าทะเล ดูแล้วน่าจะไม่มีใบอ่อนพี่น้อง ถั่วป๊าดต้นใหญ่พี่น้องเลย ดูถั่วพี่น้องเลย ต้นใหญ่ใหญ่ <laughs> ต้นยังใหญ่เลยจ้ะคะน้าทะเล <laughs> เดี๋ยวใบเขาแก่แล้วนี่ ใบแก่หมดแล้วเนาะ <laughs> เราไปดูต้นอื่นกันต่อเลยจ้า นี่แหละจ้ะ เราก็ไปดู ต้นอื่นกันต่อนะจ๊ะเพื่อนๆ ป๊าด อุ้ยต้นนี้ <laughs> เมล็ดแก่หมดแล้วไหม โอ้ยผักขยงก็มีพี่น้องเอ้ยตรงนั้น นี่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  ป๊าด งามแท้ โอ้ยงามจริงพี่น้องเลย ความงามของธรรมชาตินะคะ ที่เขา โตขึ้นมากับ <laughs> โขดหินนะคะ อือหือ สวยจ้ะ โอ้ยงามงามพี่น้องเลย <laughs> งามจริงๆเลยนี่ ใบก็ แข็งเลยเนาะอุ้ยต้นนี้มันมีใบอ่อนอยู่ นี่พี่น้องเลย ใบอ่อน <laughs> เอาต้นละใบสองใบก็ยังดีเนาะ โอ้ย อืมนี่นี่พี่น้องเลย <laughs> ป๊าดพี่น้อง ดูใบเขา ใบแก่ของคะน้าทะเล โอ้ย สะออนความงามพี่น้องเลย จากธรรมชาติ <laughs> นู่นๆ ดูถั่วพี่น้อง ยังมี ไปตามทางเรื่อยๆยังมีต้นคะน้าตัวเอ้ย ยังมีต้นคะน้าทะเล <laughs> ไปยาวไปเลยจ้ะ เราเดินดูทีละต้นน้องเพื่อนเนาะ มาดูต้นกุหลาบทะเลก่อน หรือกุหลาบป่า ก็ออกลูกหมดแล้วตอนนี้ โอ้ยนี่จ้ะ นี่แหละจ้ะความงามอุ้ย <laughs> ต้นกุหลาบทะเลกุหลาบป่า งามจริงๆเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ความงาม <laughs> นี่จ้ะก็จะมีคะน้าทะเล ไปตามทางเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ต้นนี้อุ้ยพี่น้อง ต้นนี้ มียอด อ่อนอยู่จ้ะเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่จ้า ยอดคะน้าทะเล นี่จ้า ได้แล้วได้แล้ว นี่จะแก่ไปนิดนึง เอาที่อ่อนๆก็พอ มองเลย <laughs> ยอดคะน้าทะเล ได้แล้วพี่น้องเลย ต้นนี้ <laughs> โอ้ยงามพี่น้อง <laughs> ใบอย่างงามเลย